เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไรดูซิ เจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นพระพุธนะครับเราขึ้นเป็นเก้าดาบมีความกังวลหลายๆอย่างอยากได้ความชัดเจนแต่บางอย่างมันก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปนะครับ ดูซิว่าแล้วคนที่เราคุยล่ะไพ่ขึ้นเป็นนรสิงห์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสี่ดาบนะขึ้นเป็นดาบคล้ายๆกันเลยมันมีความแบบโอ้โหมันมีความกังวลใจทั้งคู่นะหันหลังออกกันเลยไม่เข้าหากันเลยนะบางทีมันกลัวที่จะพูดออกไปแต่เขาเองเนี่ยเขาก็อยากบอกออกไปนะแต่เขาก็กลัวว่ามันจะทำร้ายจิตใจคุณเองหรือเปล่าคุณเองก็เหมือนกันอยากพูดออกไปแต่ก็กลัวว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไรมันทำให้มันไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์มันจึงเกิดความชัดเจนได้ยากเหมือนกันนะต้องระวังตรงนี้นะดูซิในเรื่องของตัวเขาเขาคิดอย่างไรกับเรานะครับ เขาก็โอเคกับเรานะในสิ่งที่เขาเป็นเขาก็เลยอยากที่จะคุยกับเรานั่นแหละในสิ่งที่ มันอยากรู้จักกันมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับมันก็อยากที่จะดึงดูดเข้าหากันมากขึ้นเขาอยากที่จะไปต่อกับเรารักเราชอบเรานะมันก็อยากที่จะเรียนรู้กันมากขึ้นนะครับอยากจะช่วยเหลือเราอยากจะให้เรามีความสุขอยากจะไปให้ความสัมพันธ์ไปเร็วยิ่งขึ้นกว่านี้แต่มันก็ยังไม่พร้อมยังไม่กล้านะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบังเกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองนะครับอันนี้ที่ว่าในเรื่องของความรักไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมนะครับสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องเชื่อมความสัมพันธ์กับบางสิ่งบางอย่างอาจจะ บางคนอาจจะชอบสัตว์เลี้ยงอาจจะพาไปคาเฟ่สัตว์ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้อาจจะแบบเรายังไม่เป็นคู่กันเนอะก็อาจจะเลี้ยงสัตว์ร่วมกันไม่ได้อาจจะต้องพาไปหาสัตว์เลี้ยงเพื่อจะเชื่อมความสัมพันธ์หรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อหน่อยคอยช่วยเหลือเราทั้งคู่เนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันอะไรที่มันเก็บซ่อนกันอยู่เนี่ยมันจะได้เปิดเผยกันออกมาเสียทีนะครับได้เกิดการพูดคุยกันมากขึ้นและการศึกษาการดูใจไพ่คือขึ้นหนังสือการดูใจกันให้มันเข้าใจกันมากขึ้นการที่รู้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่อาจจะพาไปหาความสุขไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะสถานที่บันเทิงต่างๆหรือว่าการไปเที่ยวในสถานที่มันแปลกแหวกแนวนะไปทะเลไปภูเขาไปธรรมชาติไปที่ต่างๆที่มันทำให้เกิดการผ่อนคลายจิตใจนะครับในเรื่องต่างๆมันเกิดความที่มันรู้สึกสบายใจกันมากขึ้นเมื่อมันเกิดความสบายใจแล้วเนี่ยในเรื่องของการพูดคุยมันก็ออกมาเองไม่ต้องไปบังคับอะไรเลยนะครับในเรื่องต่างๆที่มันก็ต้องใช้ในเรื่องของการที่มันละลายพฤติกรรมมันก่อนแล้วก็เรื่องต่างๆที่กังวลเนี่ยมันก็ไปได้ง่ายนะครับเรื่องความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่กล้าเท่านั้นเองนั้นใช้ความกล้าของตัวคุณออกไปในการพูดคุยในการปฏิสัมพันธ์ก็จะช่วยได้นะครับ ดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรไหมนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่ขึ้นเป็นไมคิงนะครับแล้วก็ ขึ้นไปในเรื่องของ8ถ้วยเรื่องราวระหว่างทางเรื่องต่างๆมันมาจากความสบายใจนี่แหละนะครับเมื่อเกิดความสบายใจความรักก็เดินต่อไปได้ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันเดินต่อไปด้วยความรู้สึกนะความรักความเอ็นดูนะครับความเอาใจใส่ อย่างไรต่อนะครับไพ่ขึ้นเป็นใต้ฮ่องกงนะในเรื่องของความเสียสละการที่เราเริ่มต้นในความรักก่อนที่จะเข้าหาเขาก่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็ไม่ใช่เรื่องผิดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญหรอกนะครับสำคัญที่จริงๆแล้วคุณเองก็มีความรู้สึกดีต่อกันนั่นเองมันเอาไปตามความรู้สึกของคุณเองเลยนะครับไพ่ขึ้นปีมะเสงนะครับหมายถึงในเรื่องของความที่มันกลัวระแวงมันจนเกินไปเนี่ยมันเลยไม่ได้เริ่มสักทีสุดท้ายแล้วมันก็ ไม่ได้คุยกันเลยนะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดียิ่งขึ้นนอกจากคุณต้องมีการปฏิสัมพันธ์และก็พูดคุยกันให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและกด Subscribe นะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนเลยนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ